สวัสดีค่ะมาตามต่อกันในคลิปนี้เลยนะคะเมื่อสักครู่นะคะก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายใบติวรวมถึงการสรุปของแอดรัชนกด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก่อนจะรับชมย้ำเตือนอีกทีนะคะว่าเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสติด้วยแล้วกันนะคะ แดสำหรับในคลิปนี้มาเริ่มต้นด้วยการแปลปริศนาปกแดงขออภัยท่านที่รอนานด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรอบสอบที่ผ่านมาต้องบอกว่าต้องขออภัยด้วยที่แปลไม่ผ่านนะคะเพราะว่าเป็นในส่วนของ รูปที่บอกว่าเป็น น้องจุกเนาะน้องจุกนั่งแล้วก็มีปลาอยู่3ตัวแอดมินก็แปลไปประมาณว่า08อะไร0803ประมาณนั้นก็ถือว่าไม่ผ่านนะคะแต่ว่าชุดที่ผ่านก็คือชุดที่วาง2ตัวมาให้นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเลข67ด้วยนะคะเลข67ก็ถือว่าขึ้นเหนือให้เห็นอยู่นั่นเองนะคะส่วนเลขตามกำลังวันนะรอบที่แล้ววันศุกร์07กับ9เนี่ยก็ถือว่านะคะ เลข7เข้ารอบนะคะในส่วนของขึ้นเหนือเนาะ067 867ขออภัยนะคะแล้วก็ตัวเดียวโดดๆในรอบที่แล้วไม่ผ่านเนาะ17กับ5ไม่มีนั่นเองนะคะรอบนี้ช่วยแอดมินด้วยและการท่านใดที่มีประสบการณ์ในการแปลนะคะตัวเลขเพิ่มเติมยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะรอบนี้นะคะสำหรับวันที่1กันยายน 2567 นะคะก็ให้มาแล้วตามนี้นะคะซึ่งก็เป็นรูปของนะคะ ชาวจีนโบราณ1คนนะคะแล้วก็จะมีนกนะคะจะเป็นนกแก้วนั่นเองนะคะซึ่งคำปริศนาบอกว่าชาวจีนโบราณสอนนกแก้วให้พูดได้ใช้เวลาแค่10วันนะคะซึ่งถ้าถอดรหัสจากคำปริศนานี้ก็จะมีตัวที่น่าสนใจนะคะก็คือ ในส่วนของ นกหรือเปล่านะนกปกติก็คือวิหกวิหกก็คือพ้องเสียงกับเลข6หรือว่านกถ้าตีเป็นตัวเลข1ถึง9 0ถึง9ก็จะเป็น1ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นขอแปลคำว่านกเนี่ยนะคะเป็นเลข1หรือเลข6แล้วกันนะคะในส่วนของ10วันนะคะอาจจะให้ดึงเลข10ออกมาหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือน่าสนใจอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าให้ดูเฉพาะคำปริศนาแอดมินก็ขออนุญาตนะคะแปลตามนี้เลยแล้วกันนะคะชุด3ตัว110แล้วก็610นะคะสามารถสลับตำแหน่ง110หน่วยได้หรือว่าตัดเล่นได้ด้วยนะคะซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจก็นะคะแอดมินมองว่า10เนี่ยก็ชนหลายสำนักหลายใบติวที่แอดมินได้นำเสนอไป ในส่วนของ รอบสอบนี้อยู่เหมือนกันนะสำหรับเลข10นี้นะคะในส่วนของนะคะภาพจริงๆแล้วถ้าซูมลงไปแบบว่าซูมแบบจริงๆจังๆแอดมินก็ไม่เห็นรายละเอียดที่จะมีตัวเลขซ่อนแอบสักเท่าไหร่นะคะหรือบางท่านอาจจะโฟกัสไปที่ในส่วนของมือหรือเปล่าที่จริงนิ้วก็ครบ5นิ้วนะคะนิ้วก็ครบ5นิ้วก็ไม่น่าจะแปลเป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองดูเผื่อท่านใดตาดีได้ตาร้ายเสียลองดูแล้วกันว่าถ้าซูมลงไปในภาพมีตัวเลขซ่อนแอบเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่าขอสรุปให้ตามที่แอดมินกล่าวไปแล้วกันเนาะ 110 แล้วก็ 610 นั่นเองค่ะมาดูในส่วนของชุด2ตัวนะคะที่รอบที่แล้วผ่าน 67 นะรอบนี้ก็ให้มาตัวเลขไม่เยอะไม่น้อยเนาะ 010607 นะคะแล้วก็ 1617 68 69 72 73 75 79 85 87 90 92 นะเพราะฉะนั้นท่านใดชอบเลขติด 7 ในรอบนี้ก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าใบแดงเนี้ยนะปริศนาใบแดงเนี่ยนะเขาก็มี 72 73 75 79 แต่ว่าตัวเด่นที่ชนแบบว่า ชนเด่นชนหนักก็คือ 72 73 ที่แอดมินได้เล่าไปในคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นชนแอดมิสบอลชน ของใครบ้างอ่ะมีแอดใต้ฟ้าเลขพระธุดงค์หรือแม้กระทั่งในส่วนของแอดหนุ่มสุพรรณต่างๆเนี่ยนะ72 73นะประมาณนี้นะคะ ส่วนท่านใดบอกว่า 8 ตามที่แอดมินได้ทำสูตรนะ ในสูตรของ 10 นะคะ 10 บนฟ้านะคะหลัก 10 บนคงที่เนาะก็คือเลขติด 8 นะในส่วนของหลัก 10 เพราะฉะนั้น 8587 จะมีโอกาสมาให้เห็นได้หรือเปล่าในรอบนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะนะคะ ในส่วนของเลขเด่นตามกำลังวันค่ะมีโอกาสขึ้นเหนือล่องใต้ได้เท่าๆกันเลยวันอาทิตย์นะคะ0 5 และก็ 6 นั่นเองนะคะเลขติด0ท่านผู้ชมก็ดูในช่องของเลขติด0อย่างเช่น02นะ03 06 หรือว่า07นะคะตามภาพเลยส่วนตัวเดียวโดดๆ579เนี่ยค่ะก็ตามนี้เลยรอบที่แล้วตัวเดียวโดดๆไม่ผ่านสักตัวเลยนะคะรอบนี้จะผ่านหรือเปล่าเมื่อสักครู่มีคอมเมนต์ทักเข้ามาบอกว่า น้าอ้วนมาหรือยังต้องบอกว่ารอบนี้แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมน้าอ้วนนะไม่ลงในส่วนของ งวดใหม่รอบใหม่1กันยายนนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าความเคลื่อนไหวยังคงมีอยู่เพจไม่ได้ถูกปิดนะก็ยังลงแนวทางของประเทศเพื่อนบ้านปกติอยู่แต่ว่าไม่เห็นข้อมูลของรัฐบาลไทยรอบนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่รอแนวทางของน้าอ้วนอยู่เดี๋ยวรอก่อนถ้ามีการอัปเดตความเคลื่อนไหวแอดมินจะนำเสนอให้ต่อไปแล้วกันนะปกติแล้วน้าอ้วนจะปล่อยในช่วงของแบบว่า ค่อนข้างไวนะแบบว่า แทบจะต่อรอบต่องวดเลยนะแต่ว่ารอบนี้ไม่เจอไม่เห็นไม่วางนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งนะ มาต่อที่ปริศนาอีกหนึ่งปริศนาก็คือแม่ตะเคียนทองให้โชคกันบ้างนะคะสำหรับ ในรอบนี้1กันยายน67นะคะก็ให้มาสังเกตที่ตัวเน้นขีดเส้นใต้นะท่านผู้ชมเนาะนกกับปลา6ตัวตายขึ้นบนเสือ9ตัวตายลงล่างนะเน้นตัวขีดเส้นใต้เป็นหลักนะคะนกก็อย่างที่บอกแอดมินแปลเป็น1กับ6นะคะแล้วก็ปลาก็จะเป็น8อย่างที่หลายท่านได้เคยดูไว้นะได้เคยแบบแสดงความคิดเห็นหลายท่านเลยนะเกิน 80% บอกว่าปลาเท่ากับ8 8นะคะแล้วก็6นั่นเองนั้นแปลไม่ยากเลยสำหรับชุดนี้นะแอดมินจับเป็น3ตัวนะคะในส่วนของเด่นนะในส่วนของขึ้นเหนือให้เนาะก็จะเป็น186แล้วก็686เนาะ686นี่ถือว่าสวยงามเลยเป็นเลขหาบที่น่าจะมาสัญจรเลยทีเดียวนะคะในส่วนของเสือ9นะคะเสือก็4 9ก็9แบบตรงๆเพราะฉะนั้นก็จัด 4994 ได้ถ้าท่านใดชอบนะคะมันช่วยกันถอดรหัสกันบ้างนะคะสำหรับถอดรหัสให้ดีจะมีโชคใหญ่หรือเปล่านะคะสำหรับภาพซ้ายมือค่อนข้างชัดเจนนะท่านผู้ชมซ้ายมือเนี่ยนะคะเห็นชัดๆที่100ได้นะคะสำหรับชุด3ตัวนะคะส่วนถ้าเห็นเป็น2ตัวก็18นะคะท่านผู้ชมแล้วก็1เนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสไปในส่วนของ7ได้อยู่เหมือนกัน78ได้ด้วยนะคะแล้วก็60นั่นเองนะคะในส่วนของภาพขวามือค่ะก็ค่อนข้างชัดเจนเห็นแวบแรกก็จะเห็น39 36นะคะแล้วก็ถ้ามองเป็นเลขไทยมันก็จะมีเลข6ที่เป็นเลขไทยอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตีได้ที่69ด้วยอีก1ชุดนั่นเองนะคะพยายามตีแบบชุดที่ชัดเจนที่สุดไม่แบบว่าไม่ให้ตัวเลขเยอะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเยอะแล้วมันจะมั่วนะคะตามนี้สำหรับปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคในรอบ1กันยายนนี้นะคะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจะเป็นในส่วนของเรื่องราวล่าสุดเลยนะคะสำหรับนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะในช่วงเวลานี้นะคะก็คือสมเด็จพระราชินีนะคะทรงร่วมซ้อมเสมือนจริงนะคะกับ13ทีมก่อนลงแข่งในรายการ TP52 นะ Super Series 2024 ที่ประเทศสเปนนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับ การฝึกซ้อมนะคะต้องบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะก็ทรงทำหน้าที่นะคะ ดูทิศทางลมนะคะแล้วก็วางแผนก่อนที่ลมจะมาถึงเรือนะคะเป็นการแข่งขันเรือใบนะคะที่ประเทศสเปนนั่นเองเนาะนะคะหลายคนก็จับจ้องไปกับตัวเลขนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นเลขมงคลอีกหนึ่งเลขที่น่าจับตามองนั่นเองนะคะก็คือ ตัวเลขนะคะถ้าเป็นที่นะเสื้อของนักกีฬาเนาะก็จะเห็นว่ามีเลข52ด้วยก็มาจากนะคะ TP52 นั่นเองเนาะ Super Series 2024 เนาะเลข52จะมาหรือเปล่านะหรือจะเป็นในส่วนของเลขเรือชัดเจนมากเลยนะคะหลายสำนักนะคะ สื่อหลายสำนักก็นะคะถ่ายภาพนี้มาเนี่ย27ที่เลขเรือชัดเจนมากนะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของข่าวสารละกันนะคะ52แล้วก็27จะมีโอกาสหรือไม่อย่างไรนะคะก็นำมาฝากกันเป็นนะคะแนวทางแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะพูดเร็วไปไวต้องขออภัยด้วยแล้วกันฟังไม่ชัดฟังไม่ทันย้อนฟังซ้ำได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าจะต้องพยายามนะคะ ปล่อยคลิปนะคะแนวทางที่แบบ ยังเก็บตกยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้นำเสนอออกให้หมดแล้วก็ถึงจะสรุปข้อมูลได้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับท่านใดที่ใบหน้าหมองคล้ำดำไม่กระจ่างใสมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำนะคะเนื่องจากฝ้าแดดฝ้าลมหรือฝ้าต่างๆก็ตามนะคะสามารถที่จะใช้ตัวนี้นะเป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่านำเข้าจากเกาหลียังไม่พอนะนำเข้าเสร็จยังมีการตรวจนะสารของไทยด้วยนะและที่สำคัญมีเลขที่จดแจ้งผ่านอย.เรียบร้อยแล้วมีฉลากไทยครบถ้วนนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารอันตรายสเตียรอยด์ปรอทไม่มีนะคะเพราะว่าเป็นสารสกัดที่นะได้มาจากธรรมชาตินะคะแต่ความธรรมชาตินี่แหละจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะแล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะตัวนี้ช่วยได้เลยนะกระปุกสีดำต้องบอกว่าข่าวดีตอนนี้มีไซส์ใหญ่ให้ใช้แล้วนะหลายท่านแต่ก่อนเนี่ยอยากได้ไซส์ใหญ่เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ยพี่ใช้ดีมากพี่ไม่อยากซื้อบ่อยๆอยากได้ไซส์ใหญ่เลยได้ไหมต้องบอกว่ามีนะคะตอนนี้ไซส์เล็กขนาด10กรัมเป็นไซส์ทดลองท่านใดยังไม่เคยใช้แนะนำใช้ไซส์เล็กไปก่อนได้นะคะ189บาทส่วนไซส์ใหญ่อยู่ที่70กรัมแอดมินส่วนตัวใช้ไซส์ใหญ่อยู่ใช้ได้ประมาณเกือบ6เดือนถึง9เดือนเลยนะคะต้องบอกว่าคุ้มราคาจริงๆ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะย้ำอีกทีว่าเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะคะตัวนี้ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสค่อยๆฟื้นฟูผิวเนาะนอกจากหน้าจะขาวจะใสแล้วต้องบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะท่านผู้ชมเวลาแต่งหน้าเนาะต้องบอกว่าเมคอัพติดทนนานนะเวลาหน้าเราเนี่ยมันไม่ด้านมันนิ่มมันนวลมันเนียนเวลาเราจะลงแป้งลงพื้นลงรองพื้นหรือลงอะไรมันก็ติดทนนานหน้าไม่วอกระหว่างวันอะนะหน้าไม่วอกระหว่างวันนะคะก็ถือว่าแบบสุขภาพผิวมันดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสนใจก็บอกเลยว่าทักเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าไซส์ใหญ่เนี่ยของใกล้จะหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หายากนะคะนำเข้าไม่ค่อยเยอะสำหรับไซส์ใหญ่แต่ว่าไซส์เล็กเนี่ยมีหลายร้อยกระปุกก็ทักกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ